สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ช่วงนี้ก็มีฝนหลงฤดู ก็ทำให้การขายน้ำอ้อยสดก็จะ drop ลงไปนิดนึง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องคั้นน้ำอ้อย อีกหนึ่งอาวุธในการที่จะทำให้ท่านเพิ่มยอดขายจากการรีดน้ำอ้อยสด แน่นอนครับ เครื่องรีดหรือเครื่องหีบน้ำอ้อยมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ ในอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการรีดน้ำอ้อยเพื่อที่ให้ได้น้ำอ้อยออกมาจากลำอ้อย การที่เราจะเลือกซื้อเครื่องรีดน้ำอ้อยนั้นก็จะแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่จะเข้ามาทำอาชีพนี้อย่างจริงจัง ก็อยากจะแนะนำให้ท่านมองเครื่องรีดน้ำอ้อยที่คุณภาพที่เป็นลูกหีบตันนะครับ เพื่อที่เวลาท่านรีดน้ำอ้อยออกมา จะได้ปริมาณเยอะทำให้ท่านคืนทุนในการซื้อเครื่องรีดน้ำอ้อยเร็ว แล้วก็ท่านจะได้กำไรเพิ่มขึ้นจากการหีบเมื่อเทียบกับเครื่องอ้อยที่คุณภาพต่ำลงมา ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ผมจะไม่เจาะลึกลงไป แต่ถ้าอยากจะให้แนะนำก็แนะนำได้ครับผม ก็ลองไปดูครับ ก็ดูว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับเรา เราจะทำอาชีพนี้แบบจริงจัง หรือเราจะทำอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริม ก็ให้เราคิดทบทวนในการที่เราจะเลือกซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อย หากเราซื้อที่ราคาถูก เมื่อนำไปรีดอ้อย เมื่อเทียบกับเครื่องรีดที่มีคุณภาพที่ราคาสูง การได้น้ำอ้อยจากอ้อยหนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน ก็จะให้ผลแตกต่างกัน ตรงนั้นก็จะนำมาซึ่งกำไรในการขายน้ำอ้อยสดว่ามากน้อยแค่ไหน เครื่องหีบ ก็ให้ท่านเลือกที่ท่านว่าจะลงทุนแบบไหนนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำในการเลือกซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อยสำหรับมือใหม่ หรือว่าท่านที่ยังลังเลเกี่ยวกับการเลือกซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการพันธุ์อ้อยไปปลูกก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ก็มีแนะนำให้ครับว่าลักษณะดินแบบไหนท่านจะปลูกพันธุ์ไหน ก็โทรมาสอบถามหรือไลน์มาสอบถามได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ